กาญจนบุรีค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะพร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกันปลูกป่าเทิดพระเกียรติป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามโครงการ แปดสิบสี่ พรรษาของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเทิดไท้องค์ราชันค่ะ พลเอกดุลกิจรักเผ่าผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเทิดพระเกียรติป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามโครงการ แปดสิบสี่ พรรษาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเทิดไท้มหาราชันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บ้านเกริงกะเวีย ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งการปลูกป่าเทิดพระเกียรติในครั้งนี้ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการปลูกป่าจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต้น ประกอบด้วยต้นมะค่าโมง ต้นไม้แดง ต้นสักทอง ต้นราชพฤกษ์ ต้นแคป่า และต้นรักใหญ่นอกจากการปลูกป่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว หน่วยบัญชาการทหารพัฒนายังได้ดำเนินการปลูกป่าในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น แปดหมื่นสี่พัน ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ อันเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และดำเนินการปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ต่อการพัฒนาให้กลับมามีความสมบูรณ์เพื่อลดปัญหาภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน รวมทั้งเป็นแหล่งพื้นที่ต้นน้ำลำธาร ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อุทกภัย และการขาดน้ำของประชากรในชาติอย่างยั่งยืนค่ะ